มาดูเลย <laughs> ความคืบหน้ามาดู โอ้โห มันไหม้สนะสนังไหม้เกลี้ยง ย้อนสอนเลยนะพี่น้อง พี่น้อง แน่ เห็นสระแล้วพี่น้องเห็นไหมเห็นสระแล้วนี่ทาง ลง <laughs> ทางลงวันนั้นเป็นป่า วันนี้ปัดซัด ไม่เรียบพี่น้อง เห็นที่กองกองอยู่นั่นไหมเนี่ยไปกองกองอยู่นี่ กองกองอยู่นี่ นี่แหละถ้าวันนั้นเสียเงินให้แมคโครนะ ไม่ได้ไม้ที่มันกองอยู่นี่หรอกอันนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเป็นถ่าน โอ้แต่ว่าจะเป็นถ่านเหนื่อยสะบัดเลยนะพี่น้อง ไม่ละไม่ละเตียนละนี่ไม่หมด ไม่ละความคืบหน้านะ เมื่อวานนี้ฝนมันตกใหญ่เลย ตกมากเดี๋ยวกะว่าอีก 2-3 วัน หารถไถไถได้ก็จะไถ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บฟืน <laughs> โอ้ เอาไปทำทานนะเอาไปทำทาน โอ้ได้ไม้กันเลยนะพี่น้องไม้กันเลยมันไหม้ปลายปลายปลายไปเลย กันเลย เดี๋ยวก็จะได้ทานแล้ว ตังไม่เสียแต่จะได้ตังอีกแล้ว <laughs> เหนื่อยสะบัดเลย ใครมีไม้ที่เขาเรียกอะไรนะ ปลูกแล้วดอกกินได้ ถ้าเป็นใบก็กินได้แบบนี้เราปลูกแบบกินได้แล้วเราถึงจะปลูก ถ้ากินไม่ได้เราไม่ปลูกนะพี่น้อง ใครมีคำแนะนำอะไรอะไร กับคน ทำป่าเศรษฐกิจพอเพียง เอาไว้ยามแก่ตรงนู้นมันเตียนอยู่แล้วตรงนี้มันโล่งไปแล้วไฟไหม้เราจุด นี่มีกอไผ่ใหญ่นะ ยังไม่รู้จะเอาชนะมันยังไงเหมือนกันแต่ว่า ยังไงก็ต้องเอาลงนะกอไผ่เนี่ยมันใหญ่มาก ปิดบังเนื้อที่หมดเลย ย้อนแสงหน่อยมันไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรแล้วก็ถ่ายไปตามมีตามเกิดพี่น้อง ไม่ว่ากันนะ ฟืนทั้งนั้น ฟืนทั้งนั้นเนี่ยฟืนทั้งนั้น เดี๋ยวจะเอาไปทำถ่านวันนี้ มาแบก ไม้ฟืน จะเอาไปทำถ่านอันนี้แสงจ้าเลยนะอันนี้อยู่ที่นี้จ้าเลย อันนี้มันลึก มันเป็นร่องลึก พี่น้องดูบางทีเวียนหัวเลยนะ คนไทยยังเวียนหัวเลยเป็นร่องลึกเนี่ยเป็นร่องลึก ร่องลึก ไปหาสระน้ำตอนนี้เรามีช่องลงไปเอาน้ำแล้ว แต่นี้เหลือฟืนพวกนี้เดี๋ยวก่อนรถไถจะลุย จะเก็บฟืนเอาไปทำถ่านมีอะไรแนะนำนะทำยังไงเริ่มต้นแบบไหนมันถึงจะดี ปลูกพันไม้อะไรก่อน อยากได้ไม้ที่กินได้นะทุกอย่างปลูกต้องกินได้ถ้ากินไม่ได้ไม่ปลูก ถ้ามีดอกสวยๆก็ ปลูกอยากได้ประดู่แดงสัก10 ต้นเอาไว้ดูเวลามันมีดอก เพราะว่าไม้ประดู่ยังไงก็ เนื้อไม้มันก็ขายได้นะพี่น้อง เผื่อเขาขุดล้อมอะไรเงี้ยเพราะแถวนี้ไม่มีราชบุรีมีน้อยมากเลยนะไม้ที่มีดอก แล้วก็ไม้ที่มีใบกินได้ มีน้อย มีน้อย ส่วนมากทางภาคอีสานนะมีพวก ใบกินได้ดอกกินได้เยอะ แถวนี้ไม่มีนะใครมีอะไรแนะนำ เรื่องต้นไม้หรือว่าใครมีกล้าไม้นะ บอกกันบ้างนะบอกกันบ้างนะ บอกกันบ้าง เดี๋ยวไปปวดหัวกอไผ่ก้อนนี้เดี๋ยวต้องทำยังไงก็ไม่รู้แต่ค่อยๆทยอย เผาไปทีละนิดละนิด เพราะว่าเราอยู่ตรงอีกหลายปีแต่ว่ามันอยู่ตรงริมนะริมเขตพอดี ตรงนี้มันเป็นสวนแล้วนะพี่น้อง ข้างๆนี่มันเป็นสวนหมดละ ปลูกมะตูม มาเป็นสวนเย็นสบายเข้าไปในนี้เย็นสบายมาก เย็นสบายเลย ปลูกมะตูมเป็นดงเลยนะพี่น้องมันเป็นสวนเลยเนี่ยเขาปลูกมะตูม เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนกับเขาบ้าง เอาไว้ให้ร่มเย็นเขาบ้าง เอานะมีอะไรบอกกันนะคืบหน้านะคืบหน้านะ ขอบคุณครับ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 